ที่นี่มีการเลี้ยงผีหม้อตั้งแต่โบราณโบราณแต่ที่นี่เขาเรียกกันว่าผีตาผียายก็คือเป็นหม้อจริงๆจังๆเลย
ประเภทเดียวกันจ้ะประเภทเดียวกัน
อ่าฮะประเภทเดียวกัน
พี่หม้อกับยายตาก็เขาก็เรียกกันแบบนี้นะจ๊ะ
แล้วใครเป็นคนดูแลตั้งแต่แรกเลย
ก็มาจากบรรพบุรุษปู่ย่าตายายแล้วพ่อก็รับมา
พ่อของคุณแม่นะของคุณยาย
รับมาจากบ้านปู่
ครับ
แล้วเสร็จแล้วพอมีครอบครัวเขาก็จะต้องรับต่อ
ครับ คุณยายเลยรับมา
รับต่อพ่อทำให้รับต่อมาเนี่ยมาอยู่เนี่ยมาดูแลปีหนึ่ง
ดูแลไหม อยู่ด้วยนะ
อยู่
แล้วทำไมถึงไปทลาย ศาลพระภูมิอย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่ศาลพระภูมิเขาบอกว่าเป็นศาลแบบทำเหมือนประมาณว่าไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่อะ ประมาณนั้น
มีคนบอก
ไม่ใช่คนนะปู่บ้านเนี่ยเขาเป็นพ่อปู่ปักคลองเขาเป็น
เขาเป็นร่างทรง
ร่างทรง
ร่างทรง
บ้านไหน
เนี่ยบ้านใกล้ๆกันบ้านญาติกันเนี่ย
บ้านข้างๆนี่เลยค่ะ
ที่เปิดเพลงอันนี้นะ
ใช่ค่ะ
จ้ะแต่ปู่นะเขาเป็นจระเข้
อุ้ยรอฮะ
ร่างเขาเป็น
ทรงร่าง
อ๋อเป็นทรง
จระเข้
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 ตั้งแต่ทำมาก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรดีทำอะไรก็ไม่ดีไม่ดีเนี่ยก็เลยก็คอยจะทะเลาะกับพ่อมันอะพูดแล้วก็คอยจะขัดใจกันเนี่ย
กับพ่อ
จ้ะก็เลยโมโหวันนั้นก็เลยรอสั้นจ้ะ
พ่อคุณเจี๊ยบก็คือสามีคุณยาย
จ้ะ